ONE ลุมพินีศุกร์ที่ 24 ตุลาคม รวมพลคนพันธุ์ดุซ้ายอาลาดิน ยามิน พีเคแสนชัย มวยไทยยิม วัดคมซ่อนรักแฟร์เท็กซ์ นนทชัย จิตเมืองนนท์แชมป์ Road to ONE Thailand ปะทะโซเนอร์เซตโกลเด้นบอยจากตุรกี ร่วมเชียร์นักสู้ที่คุณชื่นชอบได้ใน ONE ลุมพินี 130 ศุกร์ที่ 24 ตุลาคม รับชมทางออนไลน์ได้ตั้งแต่เวลา 19นาฬิกา30 นาทีและชมแบบคมชัดได้ตั้งแต่เวลา 20นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไปทางช่อง 7 HD
ข่าวพระสงฆ์องค์เจ้าตอนนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นคะวงการศาสนากำลังเสื่อม
ถ้าพระเหล่านั้นเป็นพระที่ไม่ดี ปล่อยให้ออกจากศาสนานี้ไปดีแล้ว
เกจิอาจารย์ชื่อดังผิดพลาดเรื่องเงิน
เงินพระพระเก็บได้ไหมไม่ได้นะวัดจำเป็นต้องใช้เงินแต่เงินควรเป็นเงินวัดสุดท้ายแล้วใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น
ค่ะ เรื่องพระไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะมีหรอกมันมีมานานแล้วแต่ไม่มีใครเขากล้าพูด
ใครห้ามจะตีปากมันให้ พระที่ดีเป็นอย่างนี้พระชั่วเป็นอย่างในตัวอย่างในข่าว
เสาร์ที่ 25 ตุลาคม ภาพยนตร์แอนิเมชันสุดประทับใจของสาวน้อยผู้มีฝัน กับบททดสอบครั้งใหญ่ เพื่อพิสูจน์ฝันในการเป็นนักดับเพลิงหญิง สาวน้อยผจญไฟ หัวใจไม่หยุดฝัน Fire Heart ยอดภาพยนตร์นานาชาติวันเสาร์นี้ เวลา 10 นาฬิกาที่ช่อง 7 HD